อรุณสวัสดิ์มิยาจัง
สวัสดี ฉันซึกินาวะมิยานะ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร และตอนนี้กำลังศึกษาพืชชนิดใหม่อยู่ด้วยนะ
เอามานี่ เดี๋ยวพ่อเล่าเอง สมัยมิยาจังเป็นเด็กๆอยู่แล้วนะ เธอชอบหาดอกไม้แปลกๆหลังภูเขามาสะสมเอาไว้ แต่ดันซนไปเจอกับดอกไม้มีพิษเข้าซะได้
แต่ก็ยังไม่ตายไม่ใช่หรือไง แล้วตอนนี้ฉันก็เป็นแพทย์โบราณประจำหมู่บ้านด้วยแหละนะ
โอ้ ดูนี่สิ นี่มันจดหมายอะไรกันนะ มิยาจัง มีจดหมายเชิญมาจากใครวะหมอยูริโกะเหรอ
ยูริกะต่างหาก
อุ้ยโทษทีโทษทีตาพ่อไม่ค่อยดี จดหมายเชิญให้ไปเป็นหมอที่มหาวิทยาลัยออโรเลียสเนี่ยหาเพื่อนให้ได้เยอะๆเลยนะมิยาจัง ลูกพ่อ วันนี้เป็นวันเทศกาลนะ อยากจะไปตรวจงานเทศกาลกับพ่อไหม
ไม่ไปด้วยหรอกนะคะ วันนี้แดดแรงจะตายอยู่แล้ว ถ้าพ่ออยากไปก็ไปเถอะค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพ่อไปคนเดียวก็ได้
ขอโทษนะคะ
ครับ
อยากรู้ว่าคนที่ชำนาญเรื่องสมุนไพรเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ ต้องไปทางนี้แล้วเลี้ยวขวา จะมีห้องเก็บสมุนไพรอยู่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ สวัสดี ฉันชื่ออความาเรียน หรือเรียกสั้นๆว่าอควา ฉันเป็นหญิงสาวที่จบการศึกษาพยาบาล ฉันน่ะก็ไม่ได้อยากอวดหรอกนะ แต่ถึงอย่างนี้ฉันก็ยังมีผลงานมากมาย อยากรู้ไหม ไม่หรอ แต่ก็เล่าอยู่ดีนั่นแหละ นั่นคือการรักษาอันดับหนึ่งในการศึกษาของฉันจนกระทั่งจบการศึกษา หรือเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนที่กำลังตกอยู่ในอันตราย คนดีใช่ไหมล่ะ และฉันก็ได้รับเชิญไปเป็นพยาบาลที่มหาลัยออเรเลียสด้วยนะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ นี่ใช่โรงสมุนไพรหรือเปล่า
ก็แหกตาดูสิ เธอคิดว่านี่มันห้องครัวหรือไงกันฮะ
อ๋อค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วขอโทษนะคะ
เห็นไหมดอกไม้ในมือฉันน่ะ
แต่ว่าคุณใช่คนที่ชำนาญด้านสมุนไพรหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันจะพาเธอไปศึกษาที่ห้องสมุดก็แล้วกันนะ